เอาเราจะชมนะครับวันนี้จะเล่น Minecraft Pocket Edition กัน อ้าวแหลกแหลก ฟุบเข้าไปเอา Minecraft Pocket Edition เข้าเซิร์ฟเพื่อนนะเข้าเซิร์ฟเพื่อน ทำอะไรทำอะไร มีการเอาของ เทเข้าไปรอครับมาแล้วเข้าไปเลย
ไหนวะ อยู่ไหนเนี่ย
ที่นี่แม่งที่ไหนแบงค์ทำไมมันมืดจังเลยแบงค์
จะอยู่ไหนเนี่ย
จุดเกิดเลยอะ
แมปมายังอะ
แรก
แหลกแป๊บเหรอ
เฮ้ยประตูนรก
อย่าเพิ่งเข้านะเว้ยเจ้า
อยู่ไหนอะ
เจ้าอยู่ไหนอะเดี๋ยวแบงค์ลงไปต้อนรับไม่ข้างล่างเลย
เจอแล้วเจอแล้ว นี่ครับคือแมปเพื่อนผมนะครับ
ไหนเจ้าอยู่ไหนเจ้าเพิ่งเข้าดิ
เจอตรงไก่อะแหลก
ไกลไหนโอ้โห
ซอมบี้เร็วๆแบงซอมบี้มาแล้ว
เดี๋ยวมันอยู่ข้างในเหรอ
โหตัวเปล่าตัวเปล่าตีมัน
เจะไปเอาของให้ไป
ตีมัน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 ธนูคาร์
เดี๋ยว
skeleton skeleton มา
จะไปเอาของให้ก่อนดาวอยู่ไหนวะ
ปึ่ง ปึ่งโดนแล้วจะโดนแล้ว
เออจะฆ่ามันก่อน
โดนแล้ว skeleton พุ่งพุ่งเอาแหลก ไปแล้ว
อยู่ไหนวะเนี่ย เจ้าอย่าเพิ่งหนีดิมันอยู่ข้างล่างใช่ไหม
อยู่ข้างนอกปราสาทเลยอะ
เจ้าอย่าเพิ่งหนีไปไหนดิ
เจอกล่องเจอกล่อง
กำลังลง
กล่องหน้าบ้าน
กองกลางก็ดีวิ่ง
มีอะไรปะ
มาดิมาดิ creeper มึงมาดิ
มันช่วยได้ใช่ปะ
ยังอุ้ย skeleton ตายคาที่เลย
ชุดเกราะหนึ่งเซต มาแล้วครับจังหวะนี้
ดูก่อนเลยโอกาสว่ะ
เราจะมาเล่นแมปกันนะครับ
จะอยู่ไหนเนี่ย
เข้าประตูเพื่อนจะเข้าประตูแล้ว
อย่าเพิ่งไป ไอ้วิ่งเจ้าอย่าเพิ่ง
จะเห็นชื่อแบงค์แล้ว
เจอแบงค์อยู่ข้างนอกอย่าเข้าไปไอ้เวงออกมา อันนี้มันอยู่ตรงกล่องเนี่ย
แบงค์มองทะลุเข้ามากระจก
ที่ทุบอะไรทิ้งไอ้เวง กู creeper มากูไม่ให้มึงระเบิดบ้านกูหรอก
เอ้ามัน มายิงกันเองว่ะแบงค์
ฮะ
ไม่ซอมบี้กับ skeleton ยิงกันเองอะ
skeleton กับ skeleton ยิงกันเองเหรอ
ดูดิ นั่นดูดิ ดูดิ แบงค์ดูดิ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วนี่ไงมันเข้ามาแล้ว เออทำไมไม่ยิงกันเองวะ มึงก็ต้องเจอกูฆ่าดอยซะ
แบงค์เอาดาบมาหนึ่ง
เดี๋ยวขอเก็บของก่อน อุ้ยเดี๋ยวขอเก็บของมีเยอะยิบเอง
อ้าวอ้าวอะไรวะเนี่ย
จะไปดูที่กองซะฉันจะเอาอะไรให้เอาไปซะโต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 
เปิดเข้าไปครับเปิดเข้าไปโอ้ของกากมาก
ไปเข้า
หลบไป
ไปดูครับไปดูครับ ให้เวลาหมดแล้วผมนั่งนะครับ
เปิดกล่องไม่ได้ อ๋อได้แล้ว ดาบกากดาบกาก
โอ้ก็มีดาบกากอะ
ใส่ชุดเกราะครับเต็มตัวใส่ชุดเกราะ ปืบ
ไอ้
ปืบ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 
เย้เลเวล100มาแล้วของผมวะไม่ต้องถามแล้วครับจะพังแล้ว
ขออาหารหน่อยไหมขออาหารหน่อย
มันจะมีได้ไงวะ
เออช่างนั้นช่างหัวมัน
ไม่ต้องเล่นเซิร์ฟไอ้นี่โปรไอ้ห่าผมจะขอหาให้เจอได้
เฮ้ยว่าไง skeleton ตีมาตายเลย
หมดแล้ว เจอ
กล่
คือตั้งมา
องมันเยอะยังไงวะ
แต่มันไม่ได้เก็บอะไรไว้เลยนะเว้ย
อุ้ยใครเขาตีวะ แบบมันไม่โหลด
โอ้ยเฮียใคร มึงใช่ไหมไอโฟ
แมปไม่โหลด
ตายซะ อยู่ไหนกันเนี่ย
อ้าว
เดี๋ยวขอดูก่อนโอ้โหมีแต่ที่เด้งดึงเต็มเลย
เราจะฟาดหัวไปงั้นนะครับ
จะเอากล่องสีที่มันเป็นสีน้ำเงินอ่ะ
ตึม ไหนน้ำเงินไหน
จะอ่านป้าย อ่านป้ายข้างบนอ่ะ
มันจะมีอะไร
สีน้ำเงินเจ้าดู
ไม่มีอะไรเลย
ไอเว้งกองพริก
เอาเลยครับ
เลเวลร้อนหมดเอ้ยเลเวลร้อนหมดเลยครับ
เอาไปแล้วครับเฟิบ
ผมเอาอะไรมาหมดเลยเนี่ย โอ้ยซอมบี้เฮียอะไรวะเนี่ย
ใส่
เจอซอมบี้เฮียอะไรวะเจ้าช่วยด้วยช่วยด้วยจะออกมาหันไปข้างๆเจ้ามันจะตีเจ้าแล้ว
เราจะหา ไหน
ไอ้โง่หันไปฝั่งนู้นสิ
โอ้ยหาแค่ตัวนี้ มาเด้มาเด้มาเด้ มาดิมาดิตายตายเอาไงครับท่านผู้ชมครับเอาไงครับ
ตาย ผมไม่มี
พุ่งไปเลย
เนื้อสักอันเลย
แหลก
เฮ้ยเจอตามแม่งมาตามมาทางนี้
มันคืออะไร
เจอเห็นชื่อแม่งไหมเนี่ย
กดคันโยกสินะกดคันโยกปังติดไฟ
เจอตามมาดิ
ฉันจะไปตามฆ่าแก
อีเวนไม่ใช่แล้ว
ตามแบงทำไมแบง
เรื่องท้าขึ้นไปเอานี่ ตามขึ้นมาเลย
ตามขึ้นไปตามขึ้นไป โผล่มาแล้ว
ขึ้นแล้วไปดูในกล่องซิว่ามีอาหารไหม ไม่มีอาหารเลยเดี๋ยวผมหาให้อ่ะ โอ้โหไม่มีอาหารสักอันครับ
ขอกินอาหารก่อน โอ้ ซอมบี้ ใครวะ
ไอเวงเอ้ยมีอาหารสักอันเยอะเดี๋ยวไปเล่นอีกเซิร์ฟนึงอีกเซิร์ฟนึงเซิร์ฟนี้ไม่โหด
ออกทำไม
เซิร์ฟไหนวะเซิร์ฟนี้ป่าวะ เซิร์ฟนี้แหละใช่แล้ว
อันไหนเข้ามันไปไหน อะไรวะเนี่ย
เข้ามา
ขอต้องการของ
แลกแป๊บ
อู้
ในเซิร์ฟ IP แบงค์
ออกมา
พอแล้วเว้งพ่อมึงแดกเยอะแล้ว เฮ้ยจะเอายาไปดิ โอ้โหดูไม่เอายาดิเว้ง ดูมันดูมัน
<laughs> ฉันขอแล้วกันเนาะ
จะเอาไปเยอะดิ
เออไปแค่นี้แล้วก็ชุดก่อนหนึ่งชุด
ง่าย ยาแบงค์ เจ้ายาไปทำไมเนี่ย
มีแค่นั้นแหละ
เจ้ายานั่นไปทำไมยาพริกอะเก็บเลยยาพริกอะ
ยาพิษไหนวะ
ไอ้ดำๆน่ะ
เนี่ยนะ
เออ เก็บไว้หมดเลยมันไม่ค่อยดีนะจะปลาคือตายหมดเลย ครับบ้านปื้มอยู่นี่ครับที่แบงค์เล่นกับปื้มครับนี่ครับบ้านปื้มครับ บ้านปื้มอยู่นี่ครับ อู้หูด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 ู จะมาธนูลงใช้เลเวล100ได้เลย
ไหนอยู่ไหน
นี่ธนูลงไปใช้เลเวล100เอาไปซะเอาเฮ้ยแม่งฉีกอ้างอยู่ข้างหลังแกนี่รีบไปเอาเองสิ โตได้แล้ว ลูกธนู ลูกธนูในนี้ก็ไม่มีนะที่ได้ลูกธนูยัง ที่ได้หมดเลยใช่ไหมลูกธนู ไปเดี๋ยวไปดูอันกว้างใหญ่ข้างนอกกัน
อยู่ไหนวะ
ฉันอยู่นี่แกลองมองขึ้นลงไปข้างล่างสิแกเดินมาแล้วแกเดินเยอะอย่าเพิ่ง ไอ้เว้งอย่ายิง หาเจ๊ลองมองลงไปข้างล่างสิครับมันคือเซิร์ฟ IP ยังไงครับ เซิร์ฟ IP
นี่มันสกายวอลนี่หว่า
ตกไปซะไอ้ควาย มองไปเกิดในบ้านเลย เกิดไหนวะ
อะไรวะเนี่ย
กลับมาชุดเกาะก็เหมือนเดิมครับ
ตีแม่งเลย
ไอ้เว้ยอย่าตี จะกระโดดลงจะกระโดดดีๆนะมึงเนี่ยอย่ากระลงไป
แม่งกระโดดผ่านปะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายเลย
เอ้า อะไรวะเนี่ย
ลงไปซะฉันยังอยู่เว้ย ไปแล้วเว้ยไปอยู่แล้วโอ้ยเสียวเสียวเสียวข้างล่างเป็นน้ำใช่ไหมเนี่ย เจอข้างล่างเป็นน้ำ
เอ้า อะไรวะเนี่
เองโง่โอ้ยกระโดดแค่พายเอง
ย ทำไมเราไม่ผ่านวะ
มันอยู่นี่เว้ย
เรามาเล่นด่านนี้กันนะครับ ดึมดึม
อ่านป้ายแล้วอ่านนะ
ตึมดึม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 
โอ้ยอย่าถึงอ่ะไปข้างล่างระวังข้างล่างมีน้ำอยู่
ไหนข้างล่างข้างล่างไหนข้างล่างไหน
ข้างล่างมีน้ำอยู่ครับ ข้างล่างมีน้ำอยู่ครับกระโดดลงมาครับ
ไหนเอ้ยว่าอัดอยู่ไหมเนี่ยโอเคอัดอยู่นะครับ
เดี๋ยวโอ้ข้างล่างครับอย่ามองลงไปนะครับต้องไปทางนี้ครับ
8 นาทีแล้ว
นะครับขึ้นมาตามผมครับ
เอาไหนเนี่ย
ขึ้นมาตามผมไหมครับอ้าวเห็นชื่อผมไหมเนี่ยเห็นบันไดไหมครับ
คุณแบงค์ เราจะทำการโหที่โหไปทางนู้น
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เจนจิมอสตึงอ้าวเจนจิมอสอ้าว
เอาจะขึ้นมาครับขึ้นมาสิครับขึ้นมาสิครับ
ขึ้นไปแล้ว
อ๋อหาทางออกไม่เจอ
เราขอทำการตีคุณแบงค์หนึ่งทีนะ
เฮ้ยไม่ใช่ครับผมก็ตายสิครับ เอาไม่ต้องขุดครับลงไปเลยครับ
ขุดแม่งเลย
อย่าเออขุดเลยขุดเลยแล้วค่อยติ๊กมา อย่ามือนะมึง เฮ้ยจะไปขุดไปทางนี้ทางนี้ทางนี้ เดี๋ยว
จะ
ทางนี้ทางนี้
ลงโจ้ไม่มีอะไร
จะเอาติ๊กเหมือนเดิมเลยแกเอาไม้มาใช้ซะ เอาไม้มาใช้ซะ
จะไม่มีนะ
อ้าว
จะใช้ดาบขุดนะ
ไอ้ลิง เอออ้าวเจอเอามาเอาไม้มาติ๊กเหมือนเดิมดิ
โผล่มา โผล่มาครับข้างบนครับ
ไอ้เจ้าโหยไอ้เรื่องเอ้ย
โผล่มาขึ้นไปแล้ว เยี่ยมขึ้นมาแล้วตีหัวแม่ง
อุ้ยตกว่ะขึ้นไม่ได้แล้วล่ะ หัดขุดประตูซะมันซะ ทางนี้เลยครับตามผมมาตามผมมาไปตายนะครับ
อยู่ไหนวะเนี่ย
อุ้ยข้างล่างอุ้ยกระโดดผ่านแล้วไม่ผ่านครับผมผ่านแล้วผมผ่านแล้วคุณอยู่ไหน
เล่นด่านใช่ไหม
ผมผ่านแล้วผมผ่านแล้วผมอยู่นี่อยู่ไหนอยู่ไหนกระโดดลงดีๆนะมึง
จะกลับไปเกิดที่บ้านเฮ้ยเอาแล้วจังหวะนี้
ก็ยังไม่ตายครับไปครับจังหวะนี้ครับวีมึงได้ขึ้นไปแล้วครับจังหวะนี้
เรานี่คือไกด์นำทางนะครับ
ขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยคุณเลี้ยว
เอ้
ตกเอ้ยเว้ง
ย เอ้ยอ้าว
วิ่งผมตกครับ
ไปแล้วครับจังหวะนี้
ผมไปทางนี้ครับผมไปทางที่ดีมากครับ
อุ้ย
คุณอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยคุณอยู่นู่นกระโดดลง คุณอย่าเพิ่งลงมานะ
ไปแล้วอ่ะ
กระโดดลงมาแล้วกระโดดลงมาแล้ว
แหลกปั๊บแหลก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 
กระโดดลงมาแล้วกระโดดลงมาผมอยู่นะครับลงมาแล้วครับไม่มีอะไรครับ
วู้ฮู้ หลับไป
ตกน้ำเย่เฟี้ยวเฟี้ยวตกน้ำตกน้ำเฮ้ยไปทางผมมานี่ดิอย่าเพิ่งไปตรงนู้นผมจะไปตะลอง
เราทำการตีมัน จุอะ
ไอ้โง่ตกลงไปแล้ว เจออยู่ไหนวะเจอทางนี้เร็ว โอ้อะไรวะเนี่ยกระโดดลงไปแล้วเอ้ยลากลากลากเกือบโดนลาวา
อุ้ยฮะ
โอ้ยโดนแล้วมึง โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า
ตายไปซะ
เพิ่งอย่าเพิ่ง
เลือดดิ
ดูแอปเปิลทองฉันน้อยจ้าเอ้ยขึ้นมาได้แล้วเว้ย อุ้ยมันมีอุ้ยทำไมฝนตกวะเว้ย
เอาละครับ
เดี๋ยวเริ่มมืดแล้วกลับไปได้ยังไงเนี่ยครับ ผมมีทางกลับแล้ว มันกลับแล้วนะไม่อยู่แล้วมันจะมืดแล้ว
นี่แหละทางต่อ automatic
ทำไมตรงนู้นครับ คุณขุดไม้มาด้วยครับเดี๋ยวไปไม่ได้โอ้โห
อยู่ไหนเนี่ย
หนูโอ้โหแม่เจ้าอยู่ข้างบนเนี่ย ดูพายครับพายครับอุ้ยไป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 
กำลังตามไป
ตกอีกเว้ย สักหัว มาดิไอ้เว้นอยู่ไหนวะเนี่ย เจ้าจ๋า มาหาของอยู่ข้างในนี้กัน
ค่ะ
ตึกแม่งเลย
ไหนของอะไรไม่เห็นมีเลย
ขังมา เฮ้ย ตึก
อ๋อ
ประตูซะบ้างซะไปแล้วมึงไม่อยู่แล้ว ผ่านไหมผ่านไหมผ่านไหมผ่านดิผ่านดิผ่านดิ ผ่านดิผ่านดิผ่านแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย ผ่านแล้วเว้ยไปละไม่อยู่แล้ว
มาเข้าตรงประตูดิ
ตายซะเจ้าเฮ้ยมันอยู่บันไดเว้ยมันอยู่มันขึ้นมาได้แล้วจะขึ้นมาดิ
แม่ขึ้นมาเข้ามาตรงบันไดดิ
ไอ้เวงก็ขึ้นมาดิ เดี๋ยวดิมันผ่านแล้วนะ
จะลงมาข้างล่าง
เจ๊งผ่านแล้วเนี่ยเจ๊งผ่านแล้วนะบ๊ายบายนะบายแล้วขอให้เจ้าโชคดี
จะลงมาข้างล่างแล้ว
เฮ้ยลงไปดิจะตามมาขึ้นมาดิ
โอ้โหข้างล่างตกไปคือตาย ขึ้นไปไม่ได้แล้ว
เจ้าอยู่ไหนอ่ะ เจ้าคุณลงไปทำเหี้ยเนี่ย เจอ
อะไร
เอาของไม้มาติดดิ
เอา แป๊บนึง
โอ้ยลงมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย
ไม่ลงมาตัง
ไอเวงแบงค์บอกแบงค์ขึ้นบันไดไปแล้ว เอ้า
อะไรวะเนี่ย
ไอเวงเอ้ยเจ้ามันขุนมั่วเลย ออกมา แบงค์ไม่ตายก่อนเชี่ย ตายแล้วไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
จะตายหนอนแดก
จะได้กลับบ้านไงเวง โอ้ของลงมาเลย
อ๋อ อ๋อ ออกมา
พี่รู้ต้องตามหมดแล้วนะ
เออ
มันกลับมาที่เดิมเจอ
ถึงบ้านแล้วเว้ย
เอายามาซะ ยาฉัน โอ้ยอยู่ไหนวะ ไปแม่ง โอ้ยโดนจะด้วยมันก็จะตายไปด้วยเหมือนกันวะเนี่ยอย่าเพิ่งนะเว้ยกูจะตายแล้ว
มันสังโคยมึง
โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยตายไม่ตายยังไง
ตีแม่งอีกทีนึงคือตายเลยนะ
เอ้ยอย่าเพิ่งตี
<laughs> ฉันมีดาบอ้าวแม่ของแม่งไง
ตาหายหมดแล้ว
หามันที่ไหนละ
ไม่น่ากระโดดเลย ไม่อยากเล่นตัวเลย นี่คืออะไรนะน้ำยาน้ำยา จะตายเลยอ่ะ หาอาหารกินดีกว่า
แบงค์พอแล้วนะ